กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ย กับบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง พ้อกันคือเก่าคือเดิมกับบ่าวต่ายเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีป้าลุง
ตอนนี้ก็พยายามโต่งเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ว่ามื้อนี้มันสิหมานหรือบ่หมานเนาะ โอ้โธ่ ลมกะ ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะน้องบิว แบบจะคือยามเกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง <coughs> มันคือยามเกี่ยวข้าวเลยเนาะ ลมพัดวูดวูดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ มื้อนี้เห็นแดดแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังเป็นครึ้มๆ อยู่เนาะ แล้วมีลมมีหยังอีกเด้มื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าน้ำก็ยังส่ำเก่า โอ้ ตาแม่ก็กำลังสิตึกสะดุ้งพี่น้อง ปู๊น ปู๊น โอ้ กำลังแปลงสะดุ้งเพิ่น กำลังสิตึกสะดุ้ง ท้องฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ามืดครึ้ม พยายามโต่งอีกคือเก่าพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็มาลุ้นนำกันพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิหมานหรือบ่หมาน อ๋อ โธ่ ข้าวเขาเจ้านี่ล้มใส่น้ำเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังออกรวงเนาะ อันนี้เป็นข้าวก่ำเด้อพี่น้อง นี่ ข้าวก่ำรวงมันสิเป็นสีดำๆ แบบนี้เลยเนาะ มันออกมาตอนแรกๆ มันก็บ่ดำพี่น้อง นี่ สิเป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าคันโดนๆ ไปมันก็สิดำแบบนี้แหละพี่น้อง อ๋อ สิหมานอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ น้ำคือมาหลายเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย น้ำไหลกว่าเก่า น้ำไหลแฮงกว่าเก่าเนาะน้องบิว
ลูกเอ้ย เห็นเต้นในโต่ง
เห็นมีหยังเต้น
เห็นกุ้ง
เออ อันนี้ก็คือโต่งของเฮาเนาะ <laughs> ทางด้านหน้าพี่น้อง เอาผ้าแยงมากั้นเมี้ยนเลยนี่ ตะกี้บ่ได้กั้นผ้าแยงพี่น้อง บัดนี้เฮาเอาผ้าแยงมากั้นเมี้ยน กั้นใส่นี่เนาะ นี่สิประมาณนี้พี่น้อง ลงไปยามก่อนพี่น้อง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ มายามโต่งนำกันพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ <laughs> มายามมาก่อนพี่น้องเอ้ย อุ้ย หนาว หนาวเย็นจริงพี่น้องเอ้ย ลมแฮงขนาดเลยพี่น้อง ปลาเลย ปลาหมอก
วานนี่บ่มีปลาเนาะบ่าวต่าย
โอ้ ยินเสียงตอกตอกแตบแตบอยู่
<laughs>
นี่เฮาพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เลือกแล้วแหละพี่น้อง นี่ ยกขึ้นมาเบิ่งดูบาดนี้ นี่พี่น้อง โอ้ย นี่มีแต่กุ้งเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย หมานๆ พี่น้องมื้อนี้ โอ้ย หมานกว่าทุกมื้อเลยมื้อนี้ เอาก่อนพี่น้องบาดนี้ พู้นน่ะ อ๋อ ตบลงมาน้องบิว มีแต่กุ้งทั้งนั้นเลย โอ้โถพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เบิ่งนำกันใกล้ๆ พี่น้อง ถุงบักใหญ่เลยนี่ มื้อนี้มีแต่กุ้งล้วนๆ เบิ่งนำกันพี่น้อง บ่อยากจะพูดเลย ผู้ นี่คือกุ้งฝอยพี่น้อง มีฮอดเอียด โตใสๆ งามเลยพี่น้อง ถือว่าสุดยอดนี่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ไผสิกินกุ้งฝอยสดๆ พี่น้องเอ้ย งามๆ กุ้งเต้น กุ้งเต้นพี่น้อง มา น้องบิว เอาใส่คุก่อนพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ หือ เคิ่งคุแล้ว ห้า หก จับงวง เจ็ด แปด ลง ต่ำลง เก้า 10 มันก็พอดี 10 กำเลยพี่น้อง เต็มคุ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เต็มคุอาญะ อะไรมันจะหมานขนาดนี้ เยอะเยอะพี่น้อง อุ้ย เต้นออกนำเลย โอ้ มันเต็มคุพี่น้องเอ้ย เต้นออก หมานคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้ หมานหมานหมานพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิพากันเมือก่อนพี่น้องเอ้ย เต็มคุเลยพี่น้องมื้อนี้ โพดโพโมกแตงกุ้ง เยอะมาก บ่อยากจะพูดถึงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็แบบนี้เลย ฝนก็ยิบๆๆๆอยู่พี่น้อง พากันเมือก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถือว่าหมานคักหมานแน่ หมานโพดหมานโพพี่น้องเอ้ย มีแต่กุ้งแต่ซิวโตสดๆงามๆเลย นี่ก็มาฮอดเฮือนเลยพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เทออกมา ปึ๊บ โอ้โห บ่อยากจะเว้าเลยพี่น้องเอ้ย เต็มคุเลย เอาน้ำใส่ ปึ๊บ ตกลงเลย โอเค ใส่อีก ใส่หลายๆโลดน้ำ อ๋อ โธ่ ลอยหลุบๆอยู่พี่น้อง มีแต่กุ้งเลย โอเค ป๊าด กำลังลอยอยู่เลย ใส่อีกก็ได้น้ำฮะ ใส่อีกก็ได้ ให้มันลอย ตอนนี้น้องสันติกับน้องบิวกำลังเลือกพี่น้องเอ้ย ต้องเลือกปลาออกจากกุ้งเนาะ ได้บักหลายพี่น้องเอ้ย เต็มคุเลย เลือกก็บ่ยากดอก กุ้งมันยังเป็น ยังบ่ทันตายคัก มีแต่ปลาตายเนาะ เลือกออกคือกันพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
เอาแม่กุ้งนี่ ถุงยางมาใส่ให้ เอา
มื้อนี้คือสิสำเร็จเนาะ
ยังว่าเฮ็ดไปก่อน ยังบ่ทันเว้าเด้
เออ ยาไปน
แม่น เอ้า โอ้ย
ใช่
ดึกใจ เออ
ใช่ปะ
เอาเมือเฮ็ดกุ้งเต้นกินโลด
ใช่ปะ
เออ นั่นแหละ
ขอบใจ ขอบใจครับ
เออ เออ เอาเมือพอดีใหม่ๆ สด หัวหอมโหยลงไปโลด
เลยละค่ะ
เออ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นมาส่งอิฐให้เนาะ ส่งอิฐให้ เพราะว่าเฮาสั่งอิฐนำเพิ่น 500 ก้อน เพื่อสิมาคั่นห้องทางด้านหลังนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ที่เหลือก็ก่อร่องน้ำร่องหยังนั่นแหละเนาะ พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลงคลิปช้าแหน่จักหน่อย น้องสันติก็กำลัง <laughs> ขนปูนมาให้ทางทีมงานช่างเฮาพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยลงคลิปช้าในมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เกิดอุบัติเหตุนะ โทรศัพท์ตกน้ำพี่น้อง ก็เลยว่าซักซ้าเสียเวลาแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ FC ที่เคารพรักเบิดสู่ผู้สู่คน คิดว่าสิอันนั้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังดีที่ว่าบ่เสียหายหลายเนาะ เอาไปซ่อมอยู่ฮ้านเพิ่นว่าได้เปลี่ยนเครื่องอะไหล่มันเล็กน้อย เป็นเงินก็สิประมาณ 500 บาทเนาะ ก็ยังดีอยู่ที่มันบ่เป็นหยังหลายพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ อิฐเฮาสั่งมานี่ก็ประมาณ 500 ก้อนนี่แหละพี่น้อง ไปคั่นทางด้านหลังหั้นแหละเนาะ เฮ็ดเป็นห้องนอนห้องหยัง ให้น้องสันติ ให้น้องบิว สาวแม่แหน่พี่น้อง ทางในเฮือนเฮาก็สิปล่อยเป็นโล่งๆ เนาะ ไผอยากนั่งอยากนอนหรือว่าอยากเฮ็ดหยังกะแบบสบายๆ แหน่ เพราะว่าคันเฮาคั่นเป็นห้องมันก็สิบ่โล่งบ่กว้างพี่น้อง มันก็สิเป็นกระจอกกระแจกเนาะ มันสิแคบเข้าไปอีก เฮือนเฮาแฮ่งแคบพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าเฮ็ดเป็นห้องนอนทางด้านหลังก็ได้เนาะ โอ้ น้องสันติขนไปอีกแล้ว
สบายดีปะลุง
อิฐก้อนเท่าไรแหละเดี๋ยวนี้ ยังส่ำเก่านะ เออ 2,000 นะ เออ 1,900 กีบเนาะ ตะกี้ 1,700 กีบ ขึ้นราคาอีก ถือว่า แล้วเนาะ มาฮอดนี่ก็สมมาพาควร เฮาก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
ดีปะลุง
กุ้งน้องบิวไปขายแหละ
ไปขาย
โอ้ ได้เท่าใดน่ะ โอ้ น้องบิ๊กบูมกินหยังอะน่ะ อ๋อ
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
กุ้งก็ไปขายแล้วว่าได้ 40,000 กีบ
แม่น
แต่ว่าขายบ่ได้เบิด
แบบว่ามันสวยก่อนปะลุง เขากินข้าวไปแล้ว
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ โทรศัพท์ตกน้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยช้าๆ แน่เนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง